โบทำแม่เสียน้ำตาเยอะมากในปีนี้นะคะ จะ recap ให้ฟังว่าปีนี้โบวางยาสลบไปแล้วสามรอบ มีเรื่องที่หนักใจจนไม่พร้อมจะเล่าให้ใครฟังด้วย แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละ รอบแรกอะคือที่สุดละ เพราะโบเนี่ยแปดขวบแล้วใช่ไหม ก็ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะต้องมาวางยาสลบเพื่อไปทำซีทีสแกนจมูกหลังจากที่มีน้ำแดงไหลออกจากจมูกบ่อยมากๆ แต่ว่าข่าวดีก็คือไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่าเป็นโพรงจมูกอักเสบเรื้อรัง ทุกอย่างดูโอเคดี แต่ว่าผ่านไปสามเดือนอยู่ๆโบก็น้ำแดงไหลออกจากจมูกเยอะมาก คือเป็นแบบว่าไหลไม่หยุดเลยอะจนต้องพาไปฉุกเฉินตอนห้าทุ่มนะคะ หมอก็เลยแนะนำให้วางยาสลบเพื่อล้างจมูกอีกรอบนึง ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็เชื่อหมอก็เลยทำ รอบนี้รีแลกซ์ขึ้นนะคะ เพราะว่าไว้ใจคุณหมอมากนะคะ ก็ยืนรอหน้าห้องชิลๆ โบก็ฟื้นแล้วก็ทำหน้ายังมึนๆอยู่เลย แล้วก็ล่าสุดก็คือเพิ่งวางยาสลบไป เพราะว่าแม่เนี่ยอยากให้ฉีดสเต็มเซลล์ไปที่ข้อต่อ อันเนี้ยคือเครียดนะคะ กลัวโบจะเจ็บ แต่ว่าทุกอย่างจนถึงปัจจุบันตอนเนี้ยทุกอย่างก็ยังดูผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ปีนี้คือหนักหน่วงมากจริงๆ โบเป็นแมวที่เก่งแล้วก็สู้มากๆเลยนะลูกนะ